สวัสดีครับท่านนายกเทศมนตรีท่านรองนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาท่านเลขาท่านหัวหน้าส่วนการงาน ท่านสมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติและชุมชนผู้เข้า เอ็ด สิบสามสี่สิบนาทีนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ หนึ่งจุดหนึ่งขอเชิญท่านรองฮะ
ครับเรื่องระเบียบวาระนะครับที่หนึ่งเรื่องที่ประธานนะครับแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง แจ้งเพื่อทราบกรณีการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นปทุมธานีมีประกาศลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องใช้เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ จุด สาม ทับ ว เจ็ด สาม สี่ สี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท ลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีนครรังสิตได้พิจารณาและเห็นชอบร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณเนี่ยนะครับโครงการมีตั้ง ยี่สิบเก้า นะแต่ว่าโครงการเนี่ยไม่ได้มีความคืบหน้าเท่าไหร่เลยนะครับหลายโครงการ ดูจากรายงานนะครับเนื่องจากว่าผมเป็นประธาน ในชุดนี้ด้วย นะครับก็อยากจะแจ้งกับสภาแล้วก็แจ้งไปยังสมาชิกทุกท่าน นะครับว่าท่านลองไปดูในรายงานการประเมินนะครับเล่มที่ นะครับเจ้าหน้าที่แจกไปให้ จะเห็นว่าโครงการต่างๆไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร นั่นก็ ฝากไว้นะครับว่าโครงการต่างๆที่ผ่านสภาไปค่อนข้างเยอะ แต่ดูแล้วหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยของปีงบประมาณโครงการ ไม่ค่อยได้คืบหน้าเท่าไหร่นะครับหลายๆโครงการไม่ได้ดำเนินการเลยนะครับก็ฝากไว้ ครับต่อไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ รายชื่อพนักงานเทศบาลนะครับและครูนะครับที่โอนย้ายนะครับมีดังนี้
ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องดำเนินการตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดนะฮะ โดยต้องเสนอต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติ โดยต้องนำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติระดับจังหวัดพิจารณาความเหมาะสมของโครงการครับ
ครับ ท่านสมาชิกท่านใดไม่เห็นชอบโปรดยกมือครับ ท่านของสำนักการช่างนะครับโครงการปรับปรุงไฟส่องสว่างภายในเขตเทศบาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ขออนุญาตขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภา
มติที่ประชุม
ขออนุญาตกราบเรียนท่าน
ที่จะให้นะฮะครับตอบได้แค่นี้นะครับ
ขออนุญาตครับท่านประธาน ขออนุญาตสาเหตุ
นี้ฐานสภาไปสองครั้งแล้วที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไม่ให้แต่คราวนี้ทำไมเอาโครงการเฉลิมพระเกียรติมา ลง ถ้ามองไปแล้วเหมือนเหมือนกับหลอกเด็ก นะครับ
ขออนุญาตครับ อันนี้
ก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เป็นเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติครับ
ครับเข้าใจ
คนละโครงการกับที่เสนอไปครับ
เข้าใจฮะ ทุกท่านเข้าใจ ครับถึงว่าสภาไม่ผ่านนะฮะ ครับขออนุญาตสาภายในเขตเทศบาลนครรังสิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคล พิธีมหามงคลเฉลิม พระชนมพรรษาหกรอบ มติที่ประชุมใช้จ่ายเงินหกสิบล้านบาทครับขอเชิญผู้บริหารครับ
กราบเรียนนะครับ เรื่อง เอ่อไฟส่องสว่างเนี่ย ท่านจะไปพูดว่าแหม ไปหลอกเด็กหลอกอะไรไม่ใช่นะครับ ท่านพูดในสภาท่านต้องพูดให้มันชัดเจนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ท่านอย่าพูดอย่างนั้นนะครับขอเอาความจริงมาพูดดีกว่านะครับ ว่าประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับ เรื่องไฟส่องสว่าง นะครับ ทุกคนเขาอยากจะได้ ท่านได้สอบถามชาวบ้านหรือไม่ว่า ทำไม